สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามวันนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวังโอ้โทษ <laughs> ว่าผิดพี่น้องบ้านน้องแก ตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่14 กันยายน 2567พี่น้อง ฝนตกพี่น้องบรรยากาศฝนตกบ้านสมหวังวัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาไปเปิดราคา ของพี่น้องรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามเฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศฝนตกจังซี่ก็คิดพ้อคิดถึงคิดเห็น เห็นใจทางภาคเหนือเพิ่นเนาะโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายพี่น้องอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายน้ำท่วมหนักพี่น้อง วิกฤตหนักเลยเฮาอีสานก็ส่งแรงใจไปซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้สู้ๆกันแล้วกันขอให้พ่อแม่พี่น้องทางเหนือแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามทางพุทธก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะพ้นวิกฤตไปโดยเร็วก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะก็สู้ๆก็แล้วกันอ่ะไปพี่น้องไปเปิดราคากับงัวงามเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำครับ ในมือฝนตกเป็นจังไดได้มาสองโคมบ่ครับ แม่ลูกลูกผู้บ่ฮึ ลูกแม่ตัวนี้ลูกแม่พี่น้องลูกแม่แม่บักใหญ่ลูกแม่พี่น้องเปิดจังได๋ครับ
35ครับ
เปิด 35,000 ลูกแม่ที่พี่น้องนั่นตัวนั้นลูกแม่ เดี๋ยวสิเบิ่งรายละเอียดเพิ่นแม่ท้ายเพิ่นสูงอยู่ประมาณ150ได้แม่พี่น้องคุณแม่บรรทับตัวครับ บรรทับตัวแม่
ครับท้องว่างครับ
ใช่ก่อ
ท้องว่างครับ
โอ้ท้องว่างอยู่แม่ท้องว่างแต่ว่าลูกสาวเพิ่นนั่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นได้ลูกสาวมา35เพิ่นเปิดไว้ โคมนั่นเท่าใดฮึ
35กัน
35คือกันลูกแม่คือกันตัวนี้โอ้ลูกแม่คือกันตัวนั้นสีดีเนาะสีงามสีดีแม่ยาวอลาดแม่กับบรรทับคือกันเนาะ แม่ท้องว่างทั้งสองพี่น้องเอาไปใส่พอดังๆแต่ว่าใจลูกดีละแม่นั่นพี่น้องผู้นั้นงามเดี๋ยวสิเบิ่งรายละเอียดลูกนี่ เบิ่งทาง35เท่ากันนี่พี่น้อง ตื่นก็จ้องบ่นี่เพิ่นตื่นจ้องจังหน่อยแต่ว่าแม่ตัวนี้สูงกว่านิดนึงพี่น้องเนาะ สีออกนวลๆแน่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่นั่นแดงกว่าเนาะแดงจึ้งครึ่งกว่าแม่นั่นพี่น้องนี่แม่นี่แดงกว่า นี่ลูกใหญ่แล้วเด้พี่น้องโอ้ลูกใหญ่แล้วพี่น้องลูกเพิ่นใหญ่แล้วนี่ลูกนี่ใหญ่แล้วพุ่นน่ะ ลูกใหญ่แล้ว ตัวนี้สีแดงจึงครึ่งเลยแต่ว่าลูกงามๆพี่น้องลูกแดงจึงครึ่ง ลูกเพิ่นงาม35เท่ากัน เพิ่นมาจากไสครับ
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
โอ้ร้อยเอ็ดห้วย <laughs> เบิ่งงัวงามเพิ่นอุ้ยลูกสาวมางามแท้
ครับลูกงามครับลูกแดงเลย
โอ้ลูกงามเนาะ ลูกแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่กระแดง
แม่ก็แดงลูกก็แดง
สีสด
นะพี่น้องเนาะพุ่น
งัวลูกแรก
งัวลูกแรกอยู่สดๆอยู่แม่เพิ่นพี่น้องนั่นยังสดๆอยู่35เพิ่นเปิดไว้ สองโคมเพิ่นได้มานำกัน เปิดไว้ท่อกันลูกสาวงามคือกันเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
082ครับ
082
081
081
0229
0229พี่น้องบ่ชัดเจนจังได๋ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องทักทายกันมาเนี่ยเพราะว่ามันมืดจักหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
อ้าวให้มันหมานเด้อครับโอ้ตะดวนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องตัวนี้
ครับผม งาม
ลูกสาวงามเนาะ
ครับผม
ลูกสาวสวยอีหลีเขาธรรมชาติเนาะบ่ทันได้แต่งเด้นั่นพี่น้องบ่ทันได้แต่งเด้แต่ว่าหน้าสวยเลยพี่น้องเนี่ยลูกสาวเพิ่นเปิดไว้ราคาเบาๆเลยเป็นตาต่อรองเพิ่น
บ่ครับธรรมชาติเลยครับ จะเอาไปเลี้ยง
35เพิ่นเปิดไว้งัวเลี้ยงงัวเพิ่นงัวงามเพิ่นพี่น้องอ่ะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆมืดๆ <laughs> มันมืดอยู่เลยพี่น้องเพราะว่ามัน ฝนตกน้ำมันครึ้มน้ำเลยพี่น้องที่จริงเวลามันก็หนีมาแล้ว มาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์เพิ่นขออนุญาตครับ อนาคตพ่อพันธุ์งามงามพี่น้องตนโตที่ดีแดงจึงคืงรอครับพี่น้อง รองามงามแข้งขาดีแดงบ่มีบ่เปรี้ยวบ่แมงนี่พี่น้อง อุ้ยรอครับลูกพ่อใดฮึ
KF31 ครับ
KF31 เพิ่นว่าเลขลูก KF31 เพิ่นงามพี่น้องพุ่นน่ะแข้งขาตนโตน้ำไตเบิ่งเครื่องเพิ่นปลายเครื่องดำพี่น้องปลายเครื่องดำโบดเต็มพิกัดเหลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้องเหลี่ยมโตจัด เหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องงามแข้งขาดีเบิดผู้น้อยงามงามพี่น้อง ลูก KF31 แดงจึงคืงนี่พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ
26,500
26,500 พี่น้องอู้งามงามเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอามาเบิ่งถ่ายเพิ่น อุ้ยงามพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้อุ้ยงามครับตะนอกก็งามเด้อพี่น้องตะนอกก็งาม รอบักละ อ้าวโชว์ความรอพี่น้องอู้ตะนอกงามการยืนยุดยุดยุดงามของเพิ่น 26,500 พี่น้องเพิ่นเปิดไว้มันจะเข้าห่ม <laughs> งัวตากฝนขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
062
062
192 1213
192 1213เพิ่นมาจาก
นะกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์งัวงามกาฬสินธุ์พี่น้องอุ้ยงามอีหลีพี่น้องพูดนะงามของเพิ่นอีหลี 26,500 เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันในราคานี่ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเบาๆต่อรองได้โอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม มาเบิ่งงัวโคมนี่พี่น้องโอ้เพิ่นมาผูกไว้ เจ้าของเพิ่นผูกไว้พี่น้อง อุ้ยมาเบิ่งสร้างหน่อยสวัสดีครับขออนุญาตครับ แม่เพิ่นคือมาโพดแท้เนาะใหญ่ขนาดพี่น้องสูง160ได้เบิ่งลูกสาวเพิ่นบาดนี้ป๊าดลูกสาวเพิ่นพี่น้อง แม่ใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอะสุดยอดเลยแต่ว่าลูกสาวสุดยอดลูกสาวผู้ใดคือ ลูกสาว KF31 อุ้ยลูกสาว KF31 พี่น้อง สุดยอดเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องป๊าด160กว่าเกือบ170เพราะว่าผม175สูงเลยพี่น้องพูดอะได้ตั้งกล้องใส่งามเปิดเท่าไหร่ครับโคมนี่ 50,000อุ้ยราคางัว50,000พี่น้องแม่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง ย่านเพิ่นตื่นจ้องอุ้ยงามพี่น้องลูกสาวงามคักเนาะ อุ้ยตันตันลูกสาวเพิ่นพี่น้องตันคักลูกสาวเพิ่นแม่ใหญ่คัก แม่เพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นป๊าด จ่ายลูกก็ดี อุ้ย 50,000 ซื่อๆเนาะ โอ้ยเป็นแต่
ห้องหา
ห้อง 50,000โอ้ที่จริงเป็นตาซื้อพี่น้อง โอ้ อยากเอาไปไว้คอกเด้พี่น้องเอ้ยงามงามทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าแม่งาม ลูกสาวสวย 50,000เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
099
099
164
164
3955
3955พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจาก ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะ
เมี่ยงสวง
โอ้เมืองสวงร้อยเอ็ดพี่น้องโอ้ยเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องลูกสาวเพิ่นงาม KF31 เด้ลูกสาวนี่พี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอด ยืนก็งามเหลี่ยมโตก็ดีพี่น้อง ตั้งทอล่อเลยแต่นอกเพิ่นปานโตผู้โตแม่เด้พี่น้องงัวแม่ สวยคักเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดประมาณลูกใดฮือ
ลูกสามนี่ฮะ
ลูกสามเนาะลูกสาม <laughs> บอกเพิ่นเนี่ยบอกเพิ่นเนี่ย <laughs> นี่เพิ่นผูกไว้เสียดายเพิ่นผูกไว้พี่น้องโคมสองโคมนี่เพิ่นผูกไว้งามงัวงามของเพิ่นอีหลี เดี๋ยวสิกลับมาวนมาหาเพิ่นอีกตัวหนึ่งเพิ่นผูกไว้อยู่สองตัวนี่งามของเพิ่นพี่น้องอ่ะ มาอีกทางหนึ่งพี่น้องทางพี่น้อง โอ้ตัวนี้แม่กับลูกก็แดงคือกันพี่น้องบ่ฮู้ว่าสะดวกบ่ แดงจึ่งครึ่งแดงอีหลีพี่น้องนี่ มาเบิ่งทางนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะมาขออนุญาตเพิ่น โอ้ย ลูกหลาขออนุญาตครับขออนุญาตถ่ายทำแม่ลูกกันบ่ฮือ
แม่นครับผม
แม่ลูกเนาะโอ้ยสีลูกกับสีแม่
ม่านพร้อมครับ
แม่กับม่านพร้อมโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวผู้ใดฮือ โอ้ยเบิ่งลูก
เจ้าของเพิ่นไปของต่ำครับ
โอ้แต่ว่างามพี่น้อง ลูกสาวงามงามแต่ว่าลูกสาว เจ้าของเพิ่นไปเข้าห้องน้ำว่าซั่นเพิ่นบ่ฮู้แต่ว่าลูกสาวพอดังแล้วพี่น้องลูกหลอดแล้วพุ่นน่ะงามอีหลีพุ่นน่ะแม่ยาวยาวพี่น้องแม่งามแดงจึ่งครึ่งน้ำไตแม่เพิ่นดีๆแม่ท้องแล้วพี่น้อง แม่ท้องแล้ว ลูกสาวงามตนโตดีดีพุ่นน่ะแม่เพิ่นแม่ยังสดๆอยู่พี่น้องแม่สดๆลูกสาวเพิ่นพี่น้อง โอ้ลูกสาวงามอีหลีพี่น้องอู้ยยาวอาหลาดเหลี่ยมโตดี ลูกสาวสวยพี่น้องแดงคักลูกสาวเพิ่นพี่น้อง บูเพิ่นเปิดเท่าใด มื้อนี้ขอโทษขออภัยจักหน้อยเด้อพี่น้องมันฝนตกบ่สะดวกในการถ่ายทำปานใดพี่น้องเนาะ อ่ะ งามเพิ่นเปิดไว้เท่าใดลูก โอ้เพิ่นบ่ฮู้ โอ้เดี๋ยวเพิ่นกลับมาเดี๋ยวถ่ายทำไว้ก่อนเนาะมาสอบถามราคาเพิ่นแล้วก็สิสอบถามเบอร์โทรให้เนาะพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปห้องน้ำอยู่แม่เพิ่นถ่ายสูง140ได้พี่น้องแต่ว่างาม บ่ทันฮู้เนาะลุงเนาะเดี๋ยวจังสิกลับมาใหม่ เดี๋ยวจังสิกลับมาใหม่ อ่ะขอบคุณหลายๆลูก ทางต่อพี่น้องอันนี้ พอดีโอ้มาพอดีบ่ <laughs> ขออนุญาตเปิดเท่าไหร่ลูกคมนี่
แม่ลูกผมเปิดไป55,000
55,000พี่น้องเพราะว่า2ตัว3หัวใจแม่ใส่ไว้แล้ว 3เดือนแล้วลูกสาวงามพี่น้อง
ท้อง 3 เดือนแล้วครับ ช็อกโกแลต ท้องช็อกโกแลต3 เดือนตรวจท้องเรียบร้อย
ใส่โอ้ใส่เจ้าช็อกโกแลต ตรวจท้องเรียบร้อยลูกสาวผู้ใดตัวนั้นที่ว่าโพดเนี่ย
ลูกสาวบ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้เนาะแต่ว่างามอีหลีพุ่นเนาะ
ถามเพิ่น
งามอีหลีพุ่นน่ะลูกสาวงามแต่ว่าใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้พี่น้อง3เดือนแล้ว55เพิ่นเปิดไว้เนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063ครับ
063
057
057เนาะ
7991ครับ
7991พี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม งัวงามเพิ่นพอดีได้เบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง มาทางพี่งัวอยากตื่นจ้องเลยผมก็พยายามอยู่พี่น้องคันบ่กั้งจ้องก็จักสิจังไดเนาะเพิ่นเอาควงมือ มาแต่ไสเนาะนี่เนาะ <laughs> มาแต่ไสล่ะ <laughs> หรือนั่นบ่แม่เพิ่น นั่นบ่แม่เพิ่น โอ้มันแล่นมาแต่พุ่นพี่น้อง งัวตื่นอ่ะ ขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะการถ่ายทำ ลำบากจักน้อยพี่น้องฝนตกกะงัวกับจ่องลางเทื่อก็บ่เข้ากันปานใดพี่น้องกับลม <laughs> มันจะตื่นร่มจักน้อยพี่น้องเนาะก็ระมัดระวังจักน้อยย่านงัวเพิ่นตื่นน่ะนะพี่น้องบ่เป็นหยังดอก ทางผีงัวบ้านๆเฮาแม่ลูก ลูกผู้ว่านี่ต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แม่ลูกลูกผู้ ขออนุญาตถ่ายทำครับสะดวกบ่เนาะครับผม ได้สองคมบ่ครับมานำกันบ่สองคมอันนี้ลูกแม่เนาะโอ้ยลูกผู้ห้วยลูกผู้เบิด <laughs> โอ้ยอีหล่าออกมือใดนี่
แต่ที่พอได้เดือนแล้วบ่ครับ
เฮ้ยนี่บ่โอ้พี่น้อง มาตากฝนพอดีเนาะมาตากฝนแต่ว่างามเด้พี่น้องสีคือแม่ก็งามเด้สีงามๆแม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้องสีออกนวลๆสีกาบไหลเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
ผมเปิดไป17ครับ
17,000โอ้ยพี่น้องราคางัวเป็นตาซื้อครับต่อรองได้เบิดมือเพิ่นว่าต่อได้เป็นหาพร้อมลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามอยู่เด้พี่น้อง17เพิ่นเปิดไว้นี่แม่เพิ่นคมนี่แหละครับนี่
ผมนี่ก็คือกันครับ
โอ้ทอกัน
แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกแม่จัง
ลูกชายใหญ่แหละเนาะลูกชายใหญ่แล้วแม่หน่อยกว่าแน่พี่น้องราคาทอกันถัวเฉลี่ยใส่กันราคาทอกันเปิดไว้ทอกันพี่น้องนี่แม่ของลูกน้อยตัวนี้แม่ของลูกใหญ่ นะ นี่ลูกชายเพิ่น
ไปบ่ได้
<laughs> ฝนตกเนาะขออนุญาตเบอร์โทร
063ครับ
063
63
63 41
41 724ครับ
724ผู้ใดสนใจ2โคมพี่น้อง17ทอกันเพิ่นเปิดไว้ถ้า4โตกับ34เนาะ34ต่อรองเอาพี่น้อง 34,000 ต่อรองเอา4โตพี่น้องแม่2ลูก2ลูกชายทั้ง2พี่น้องลูกงามอยู่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมมัน มาทางพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกัน ขออนุญาตครับ
ครับผม
แม่สาวเด้เนาะ
แม่ท้องครับ
แม่ท้องอุ้ยแม่ท้อง
3 เดือนครับ
2เดือนแล้ว
3 เดือน
3เดือนแล้วพี่น้องอุ้ย สวยเด้พี่น้องยืนดีแข้งขาดีตนโตดีเนื้อหนังดีใส่พอได้ไหว เอาเพิ่นมีใบมีหลอดมีเอกสารเด้พี่น้องเพิ่นมีเอกสารครบเลยพี่น้อง ใส่กันนะพอได้ละฮึอยู่ทางพุ่นโอ้ เลสกันพี่น้องเนาะเลสกันเจ้าเลสกันอ่ะเจ้าเลสกัน3 เดือนแล้วพี่น้องพอหลอด พูดอ่ะต้นโตสูงอยู่145ประกันเลยความสูงเพิ่นบวกเลยพี่น้องพูดอ่ะ เปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไว้23ครับ
23 23,000ในราคาแม่ท้องประกันท้อง3 เดือนแล้วพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเกือบลากดินหางงามต้นโตดียืนดีต้นโตดีดีพี่น้อง23มันเปิดไว้ในราคาท้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องพูดอ่ะ หัวเลี้ยงพอดีเลยพี่น้องตัวนี้น้ำไตกระชับดีดีเพิ่นมาจากไสฮึ
โพธิ์ทองครับ
โพนทองขออนุญาตเบอร์โทรครับ
093
093
107
107
4823
4823พี่น้องผู้ใดสนใจงัวแม่อยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไป เป็นนอเป็นแนวตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม23เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ 23,000 อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มาทางนี้พี่น้องมัน <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการต่อรองไปนำเนาะ เสี่ยมีเสี่ยออบ ย่างไปหาเพิ่นก่อน อุ้ยเบิ่งพี่น้องฝนตกพี่น้องย่างยากจักหน่อยขอโทษขออภัย สวัสดีครับขออนุญาตได้มาจากโตครับสองแม่
ครับผม ได้มาสองตัวครับ แม่นครับ
สองแม่แม่นแม่ลูกกันอยู่บ่
บ่ครับ
บ่เนาะคนละซุ่มเนาะ
แม่น
ตัวนี้ม่านบ่
ตัวนี้ม่านครับ
ท้องบ่ ท้องเนาะตัวนี้ท้องแล้ว
ท้อง 7 เดือน
ท้อง7 เดือนป๊าดโอ้พี่น้องตัวนั้นสาวเนาะ
ตัวอ่อนสาว
ตัวนั้นสาวเบิ่งท้องเบิ่งงัวท้องพี่น้องอันนี้ท้อง7 เดือนแล้วพี่น้องท้องใหญ่เลยเด้พี่น้องตัวนี้
ท้อง7 เดือนแล้วอยู่
ท้ายสูง140ได้พี่น้องน้ำไตดีสีสันดีสดๆอยู่ เปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิด30,000ครับอยาก
30,000 30,000พี่น้องแม่สาวล่ะ
แม่สาวเปิด20,000ครับ
20,000 30,000 20,000 สองตัวหาเนาะ
ครับผม
หาพอดีต่อรองเอาพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ท้อง7 เดือนแล้วเด้พี่น้องตัวนี้ท้อง7
ครับผม
เดือนแล้วใส่พอได้ไหว
พ่อสมหลอดอยู่ครับไปอยู่
สมหลอดสมหลอดเนาะ
ครับผมไปอยู่หลอด
สมหลอดพอหลอดอยู่พี่น้องพอบามันหลอดเลยบักใหญ่ตัวนี้3ตัวนั้น2แม่สาวตัวนั้นก็สวยเด้พี่น้องสายพัฒนาแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแต่ว่าแม่นี่งามแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้30,000ตื่นจ้องบ่อีหล่า <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
061
061
053
053บ่
ครับผม4374
4374พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง2ตัว50,000ตัวละนี่30,000แยกก็ได้ตัวนั้น 20,000กำลังส้นเก่งๆนั่น
ครับผม ต่อได้
20,000 <laughs> ต่อรองได้เบิดมือเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม ยังต่อพี่น้อง
เลี้ยงดีโพด
แดงดีโพดเนาะแดงจึงครึงเลยเลี้ยงง่ายอีหลาไปในเด้อลูก <laughs> อ่ะยังต่อพี่น้องฝนย่ำฝนพี่น้อง ฝนตก ทายทำยากจังหน่อยหอยปัญญาได้มาจังไดน้อมื้อนี้ไปหาหอยปัญญาก่อน ได้มาหลายบ่มื้อนี้สวัสดีครับ
ได้มา 3-4 ตัวนี่แหละพ่อ
3-4 ตัวอันนี้ตากฝนสีแดงจึงครึ่ง
อันนี้ตากฝนสีแดงจึ้งๆครับ
<laughs> มักผู้น้อย
ครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้11ครับ
10พอดี
ครับผม
เต็มพอดีพี่น้อง 10,000 พอดีพอดีเพิ่นเปิดไว้แดงจึงครึ่งนี่พี่น้องต้นโตดีเอาไปต่อยอดรอๆเบิ่งพี่น้องแข้งขาต้นโตสีแดงตะนอกตั้งท่อรอเลย10พอดีเพิ่นเปิดไว้แม่สาวนั่นหัวโล้น
นี่แม่สาวหัวโล้นครับ
เท่าไหร่
เปิดไว้25ครับ
25,000แม่สาวพี่น้องโล้นเลย พี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดีตัวนั้นพี่น้องนะตากฝนน้อยๆนั่นแม่นบ่
น้อยๆนี่แม่ลูกครับ เปิดไว้ 14 ครับ
โอ้แม่ลูก 14ปาด2ตัว14พี่น้องแม่ลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องนั่นลูกชายเพิ่นเบิ่งลูกชายเพิ่นหลักกันแม่เพิ่นนวลๆแต่ว่าลูกชายแดงครับพี่น้อง14 โอ้ยราคางัว2ตัว14พี่น้อง
ครับผม แล้วก็แม่ท้องหัวโล้นอยู่พ่อ
โอ้พุ่นไกลๆพุ่นเท่าไหร่ตัวนั้น
ครับ อันนั้นเปิดไว้37ครับ
37ท้องพ่อใดฮือ
ครับผมท้องช็อกโกแลตครับ
เจ้าช็อกโกแลตเนาะ
ครับผม
โอ้มึงหันทายมาจังหน่อยล่ะพี่น้อง
ครับ
30,000 เด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้3ซื่อๆบ่หรือ3หยัง
อันนั้นเปิดไว้37ครับ
37เด้พี่น้อง37 37 14กับ
ต่อรองกันได้ครับคือเก่าครับ 25
25กับ 10,000พอดีพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายทำแม่ทองให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องอันนี้
ครับผม ครับ
10,000 ทบทวนให้เพิ่น27เนาะ
24 อัน25ครับ
โอ้ 25 25โอ้ต้นโตดีดีพี่น้องลูกพ่อดังเลยอุ้ยคือเนื้อหนังดีแท้เนาะ
ครับ ครับ
24นี่เนื้อหนังดีดีโอ้25 25เนื้อหนังดีดีต้นโตดีพี่น้องยาวอาดลาด ล้นแต่งบ่หรือธรรมชาติฮึ
ต้นแจ้งครับ
ล้นแต่งเลยพี่น้องแต่งให้เรียบร้อยแล้วโอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง25เด้อแม่สาวตัวนี้พี่น้อง แม่ลูกพี่น้อง14ตัวนั้นจัง 37พี่น้องสิไปถ่ายทางให้เพิ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยปัญญาก่อน
37ครับ 09
09
33
33
736
736พี่น้อง
702ครับ
702ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องนะงัวชุดเพิ่น5ตัว
ครับผมขอบคุณครับ
แต่ว่า3ชุด4ชุดอ้าวเพราะว่าตัวนั้นแม่ลูก14เดี๋ยวสิไปถ่ายทำ37เนาะตัวนั้นเนาะให้เพิ่นเบิ่งอ่ะยังไม่เบิ่ง37งัวหอยปัญญาพี่น้องสูงนี่พี่น้องแม่ท้องนี่พี่น้องใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้
ครับผม
เพิ่นใส่ช็อกโกแลตเพิ่นผูกไว้คนละหม่องพี่น้องต้องขอโทษขออภัยยางมาย้อนกลับมาอีกตัวนึง แม่สูงปานมาสูงนี่พี่น้อง สูง150ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะนี่แม่นี่ได้พี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้ท้องเจ้าช็อกโกแลตไว้พี่น้อง พูดอ่ะแม่ใหญ่แม่ยาวงามพี่น้องยาวงามอีหลี แม่บักใหญ่พูดอ่ะยาวงามต้นโตดีดี หัวโล้น นะพี่น้องโล้นธรรมชาติขออนุญาตด้วยครับผมโล้นเด้พี่น้องหัวโล้นพูดอ่ะอู้ยาวครับพี่น้องน้ำไตดีพูดอ่ะ น้ำไตดีครับพี่น้องยาวอ่านลาดหัวโล้นแล้ว37เพิ่นเปิดไว้เพิ่นทองใส่เจ้าช็อกโกแลตไว้พี่น้องพูดอ่ะของหอยปัญญาเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องอ่ะย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้อนกลับมาถ่ายเพิ่นผูกไว้คนละหม่อง อ้าว เพิ่นกำลังต่อกัน
ก็ไอ้ยัง
<laughs>
ได้จะบาทเลยว่าแม่ดี2 วัน
งัวหอยมีคนขึ้นมาเบิ่งหลายแท้จนว่ามาต่อหอยมี
เอาไหน
คนมาต่อหอยมีคือเป็นตาดีใจสวัสดีครับหอยมี เพิ่นกำลังมาเบิ่งหอยมีเป็นตาดีใจนำ <laughs> งัวงามหอยมีได้มาจักโตมื้อนี้
มาหลายตัวอยู่ครับ
หลายเนาะได้มาหลายโต
1 2 3 4
อุ้ยได้มาชุดบักใหญ่ คนกำลังเบิ่ง เพิ่นกำลังสนใจงัวงามงัวถือของหอยมีอาจสามารถเพิ่นพี่น้องอัดกับหอยออบอยู่นำกันพี่น้องแม่ลูกบ่นี่ตัวนี้
ครับ
แม่ลูกลูกสาว
25,000
25,000 แม่ลูกลูกสาว 25,000 พี่น้องลูกสาวเดี๋ยวจะเมืองรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แม่สาวนั่นเท่าไหร่
แม่นี่บ่
นะครับ
แม่นี่20,000แม่นี่22,000 อาจารย์
โอ้ 20,000ตัวนี้20,000ตัวนี้20,000เด้อพี่น้องตัวนั้น22เนาะ
ครับแม็ก22
โอ้นี่22แม่ลูกตัวนั้นเท่าไหร่
แม่ลูกของคนตัวอาจารย์
โอ้ของเพิ่นนี่22พี่น้องตัวนี้แม่สาวโอ้ต้นโตดีดี22พี่น้องงัว22เป็นตาเลี้ยงพี่น้อง 22,000 พี่น้องพุ่นน่ะท้ายสูง135ได้ยาวอาลาดต้นโตดีเนื้อหนังดีพี่น้อง 22,000 แม่สาวนั่น20,000ตัวนี้
5
25 2ตัวแม่ลูกลูกแม่พี่น้อง
อันนี้ 22
22 25แม่สาวนั่น20ซื่อๆ
อันนั้น19,000อาจารย์ต่ออีก
เฮ้อต่อไปหัน 19,000 เนาะ
ที่ตัวนี้แหละ
โอ้มีเท่านี้เนาะ
ครับผม
โอ้ 19,000 ตัวนั้นมือไปเบิ่งตัว 19,000 ก่อนพี่น้องตัวนี้ 20,000 ซื่อๆตัวนั้น 19,000 เด้อพี่น้องตัวนี้ 19,000 ของหอยมีพี่น้องตัวนี้19ต้นโตดีสีสันดีดีพี่น้องตัวนี้นี่เหลี่ยมโตก็ดี สี โบดเต็มพิกัดเลยพี่น้องตัวนี้19คนเปิดไว้แม่สาวพี่น้อง เงาอาลาดของหอยมีพี่น้อง เบิ่งเต็มโตพี่น้องเนาะ19เลยตัวนี้พี่น้องเนาะ19นี่19พี่น้องตัวนี้โอ้ตัวผู้เป็นของหอยมีบ่เนาะตัวผู้นี่เดี๋ยวสิถามเพิ่นพี่น้อง หอยมีตัวผู้แม่นอยู่บ่ โอ้เบิ่งบาดนี่พอพันธุ์ตัวผู้ อุ้ย39แข้งขาตนโตเบิ่งเครื่องเพิ่นปลายเครื่องดำปลายไข่ดำสูง170ได้พี่น้องตัวนี้สูง170อุ้ย นี่พอพันธุ์พี่น้องอ่ะแฟนคลับแฟนเพจคอมเมนต์มาว่าอยากได้พอพันธุ์ตัวประมาณนี้นี่ได้เลยพี่น้องนี่ของหอยมีพี่น้อง39ได้เพิ่นเปิดอู้เอาไปใส่การได้เลยพี่น้องตัวนี้พูดอ่ะอนาคตพ่อพันธุ์ของหอยมี39เพิ่นเปิดไว้อุ้ยพี่น้อง หน้ารอ เนื้อหนังมังสาเอาไปเติมเต็มเข้าไปอีกพ่อพันธุ์พี่น้องแข้งขาดีครับพี่น้องสูง170ได้นะพี่น้องผมว่าพูดอ่ะสูงครับผมสูง175เทียบใส่กับผมเบิ่งสูสีเลยพี่น้องพูดอ่ะหน้าตาต้นโต39ตัวนี้พี่น้อง อ่ะ ชุดบักใหญ่ของหอยมี ชุดใหญ่คักได้ขายแน่แล้วบ่ล่ะได้ขายแน่แล้วบ่
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ครับผม
มันฝนตกน้ำเนาะกำลังเข้ามายังเสาอยู่เอา
แมน ครับยังเสาอยู่อาจารย์
ขออนุญาตเบอร์โทรหอยมี
ครับ
สิเว้านิทานก่อนให้ฟังก่อนสิบอกเบอร์โทร
เอาวันบอกซะก่อนยังไปไงหรอก
หมู่ถามเบอร์โทรบอกเบอร์โทรหอยมีไปโอ้ย
เออ
โอ้ย08
ครับ
547 573
งาน ครับ ครับโอ้เลยตลอด 25 ชั่วโมง
14อันจังไดจังหลงบอกกันเบอร์โทรห้อยมีไปบอกเขาถามเบอร์โทรกับของโอ้ยทองไว้หลายกันย้องว่า
ครับ
<laughs> ก็เลยบอกเขากลับโอ้ยบ่แม่นเด้อเบอร์โทรห้อยเพิ่นตัวว่าซั่นเอาอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานห้อยมีให้ได้ขายเบอร์สู่โตชุดบักใหญ่ของห้อยมีมื้อนี้หลายขนาดเลยพี่น้องอ่ะมาเบิ่งห้อยออบปิดคลิปกับห้อยออบมื้อนี้
ครับผม
สวัสดีครับห้อยออบได้แม่สาวสวยมา แม่สาวสวยตนโตดีดีแข้งขาดีพี่น้องเบิ่งติล่ะแข้งขาดีสูง145ได้งามได้พี่น้องแม่สาวตัวนี้งามครับคุณแข้งขาดีเนื้อหนังดีตนโตดีดีพี่น้องเบิ่งของหอยย่าว่าแล้วโอ้น้ำไตงามพี่น้องน้ำไตงามงามหางาม อุ้ยเนื้อหนังดีเนาะ เลี่ยมโตดีครับพี่น้องป้าด อุ้ยงามหน้าหนาหย่นๆเลยตัวนี้พี่น้อง พูดอะเปิดเท่าไหร่26โอ้ย26,000พี่น้องในราคานี่สุดยอดเลย งัวงามเพิ่นพี่น้อง อุ้ยถ้าแต่งเขาใส่เมาเข้าไปเนาะใส่คุ้มเข้าไปสุดยอดเลยเพราะว่าต้นโตเพิ่นดีพี่น้องน้ำไตดีต้นโตดีดี ต้นโตดีครับ
ขนาดเปียกฝนเลยเนี่ย
นอกขนาดเปียกฝนเนื้อหนังดีขนาดเลยพี่น้องต้นโตดีน้ำไตดีเหลี่ยมโตดี <laughs> อ่ะ เฮ้ยนี่ว่าตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้เท่าไหร่
นี่ตัวนี้มันเหลือ23ครับนี่ขายแม่นออกไปครับ
โอ้แม่มันขายไปเท่าไหร่
ขายไปเศร้ากว่าครับ
อู้แม่เพิ่นก็ดีเนาะให้ลูกดีเหลืออยู่2 3 ปาดพี่น้องงัว2
ครับเหลือ 23
3ตัวบักใหญ่พี่น้องปาด
เอามายังไม่ได้แต่งหยังดอก
บ่ทันเป็นหยังเนาะแต่ว่างามของเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง ห้อยออบได้มามื้อนี้2ตัว3เพิ่นขายไปแล้ว โอ้ตัวนี้นะพี่น้องสุดยอดเลยตัวนี้เนาะเนื้อหนังดีครับตัวนี้งาม ต้นโตยาวอาลาดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ไข่หางจับสูงพี่น้องงามครับ
104บ่ขาดดอก
งัวงามเนาะ งัวงามตัวนี้พี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยออบ
080
080
106
106
3200ครับ
3200หอยออบอาจสามารถเพิ่นได้มาพี่น้องแม่สาว2แม่สาวเหลืออยู่นี่นี่ต่ำงามทบทวนราคาขนาด2
26ครับ
26กับ23 โอ้พี่น้องต่อรองเอาพี่น้องนี่แม่เพิ่นจ่ายลูกดีดีเพิ่นขายไปแล้วเสียดายอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยออบมันมานครับผม
23ครับ
มื้อนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเปิดราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้ก่อน มาพบพ่อปิดคลิปกับหอยมี่กับหอยออบนี่ละอาจสามารถ
ครับผม
<laughs> ให้เพิ่นมันหมานเนาะพี่น้องัเอาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ
คร บ